วันนี้ก็มีการแชร์เรื่องราวของตัวเองด้วย
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ก็ก็ผ่านไปแล้ว <laughs> ก็ผ่านไปแล้วค่ะก็มันมันอยู่ในจุดที่ว่าอ่า พลอยพร้อมที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็มีการจริงๆเรื่องเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นประมาณกุมภาปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็พลอยเองก็ เผชิญกับมันมาตลอดตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกใครไม่ได้ พูดกับใครมากนอกจากเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทนี่คือรู้ตอนที่ผ่าตัดเสร็จแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็แบบเหมือนเป็นห่วงแล้วก็แบบว่าทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนพลอยก็แบบเก็บไว้คนเดียวจนหลายคนก็ไม่ทราบนะคะจนพลอยรู้สึกว่าณวันนี้เนี่ยพลอยพร้อมที่จะ
อืม
เป็นกระบอกเสียงกับทุกคนแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ต้องต้องไปเกรงกลัวมันหรือว่าไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเราแบบเออ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบแบบอายที่ต้องไปตรวจหาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพตรงนี้ด้วยเพราะมันสำคัญมากกับการตรวจสุขภาพต้องตรวจสุขภาพทุกๆปีค่ะ
อืมย้อนกลับไปสั้นๆไปว่าเรารู้ได้ไงว่าเราต้องไปตรวจแล้วรู้สึกว่ามันมีสัญญาณ
เอ่อจริงๆแล้วอะมันเป็นความ ความที่ว่าพลอยพลอยตรวจอะค่ะครั้งแรกเนี่ยคือที่เจอเนี่ยก็คือเป็นก้อนเนื้อเป็นก้อนเนื้อแล้วพลอยเองก็หมอบอกว่ายังไม่เป็นอะไรแต่ต้อง follow up นะแล้วด้วยความที่พลอยเองก็ผิดที่พลอยนี่แหละพลอยชะล่าใจ เพราะพลอยเป็นคนกลัวเข็มเจาะเลือดมากๆกลัวแบบขึ้นสมองอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเราออกกำลังกายอยู่แล้วเราเป็นคนแข็งแรงสุขภาพเราดีเราไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกอะไรเงี้ยค่ะก็จนปล่อยให้มันผ่านไปจนปีครึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตรวจอีกที ก็ผลมันออกมาว่าเนื้อเนี่ยมีการเจริญเติบโตเป็นเป็น shape ของเป็น shape มันจะแบบเป็นรูปร่างมันเป็นชัดเจนว่าเป็นมะเร็ง
อืม
ก็ผลเลือดด้วยระดับก็คือสี่ สี่ บี สี่ อะไรกว่าๆนี่แหละเป็นศัพท์ทางแพทย์พลอยก็แบบ ตอนนั้นพลอยก็ช็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เปลี่ยน เปลี่ยนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็แนะนำให้ไปที่บำรุงราษฎร์ ก็เปลี่ยนไปที่นู่นแล้วก็มีการพูดคุยกับหมออะไรเงี้ยแล้วก็ผ่าตัดผ่าตัด เอ่อ ตอนนั้นมันเจอสองข้างอะนะคะก็ข้างหนึ่งก็ไม่ชัดเจนว่าคืออะไรก็ต้องเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจพอตรวจออกมาก็เป็นแค่หินปูนแต่ทีเนี้ยข้างซ้ายมันค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็ได้รับการผ่าตัดค่ะหลังจากนั้นก็ผ่าตัดผ่าตัดเสร็จก็ เอ่อ มีการเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าแลบอะไรต่อมันก็ ตอนแรกเราก็คิดว่าเออก็น่าจะจบแล้วเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอนัดหมออีกทีคุณหมอก็แบบ บอกเราว่าแบบอืมมันยังไม่จบนะอะไรอย่างเงี้ยมันมีมีต่อเพราะว่ามะเร็งที่พลอยเป็นนี่คือเป็น special type เป็นมะเร็งสองสายพันธุ์คือเป็นมะเร็งเต้านม เป็นและต่อมน้ำเหลืองคือเต้านมคือ ductal แล้วก็ lobular คือต่อมน้ำเหลือง
อืม
พลอยก็เลยแบบเหมือนแบบ ช็อกอีกรอบเพราะว่าพลอยบอกแล้วแล้วมันคือ stage ไหนคะหมอก็บอกว่าเป็น stage สองแต่ทีเนี้ยพลอยก็ถามว่าแล้วพลอยจะรู้ได้ไงว่ามันจะมันจะลามไปมากกว่านี้
กระจาย
เขาก็บอกว่าจะรู้ตอนผ่าตัด ตอนนั้นก็คือใจใจแป้วแล้วเพราะมันก็ไม่อยากให้ลามไปอวัยวะอย่างอื่นแต่ว่าด้วยความโชคดีมันก็จบจบแค่นั้นนะคะมันก็จบจบแค่ที่ stage สองจบที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็หลังจากนั้นก็ ฉายแสงรับการรักษาทานยาอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ว่าเพิ่งไปตรวจ เพท สแกน มาอะไรเงี้ยมาก็ไม่ไม่เจอแล้วแต่ว่ายังยังต้องมอนิเตอร์ยังต้องตรวจยังต้องทานยาของคุณหมอเนี่ยไปอีกสักสามปีตอนนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วกับการกินยาค่ะ
อืม
ระหว่างรับการรักษาครับมี <coughs> ผลกระทบต่อร่างกายพี่พลอยยังไงบ้างนะครับ
อืม
ผลกระทบระหว่างรับการรักษา
ผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้น
เอ่ อ จริงๆแล้วณตอนนั้นณตอน ปีที่แล้ว ถึงต้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้มันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดร้ายสำหรับพลอยมากอะค่ะเพราะด้วยความที่ว่าพลอยเจอหลายเรื่องที่แบบมันทั้งกระทบแบบ ทั้งเรื่องสุขภาพกระทบทั้งเรื่องสุขภาพทางจิตใจด้วยมันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากสำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อผลกระทบมันก็ มีอาจจะมีเพราะว่าเราได้พอเรามีเรื่องไม่สบายใจอยู่แล้วเนี่ยอะเราไม่สบายใจเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องเรื่องจิตใจตัวเองด้วยแล้วพอได้รับยาเนี่ยการลดฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันก็ทำให้ ดิ่งกว่าเดิมคิดมากกว่าเดิม mood mood swing มากกว่าเดิมเหมือนเป็นแบบมันมัน พลอยกลายเป็นคนแบบ เครียดอะไรอย่างเงี้ยเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บตัวแล้วก็ ตอนนั้นก็มีปัญหาเยอะทานข้าวไม่ลงน้ำหนักลดลงสิบสามโลภายในสามเดือนนิดๆเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ผอมนอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมอ่าใช่
ก็ ก็ใช้เวลาอยู่ระยะระยะหลายเดือนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยทุกคนตอนหลังก็ เริ่มขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วเพราะเพื่อนเริ่มแบบเอ๊ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่สบายใจอะไรไปก็เข้ามาดูลงดูแลตอนนี้พลอยก็ ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะว่าพลอยรู้สึกว่า เอ่อ พลอยไม่อยากแบบ ไม่สบายพลอยไม่อยากป่วยเหมือนที่คนเห็นเหมือนแต่ก่อนพลอยก็เลยหันมารักตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ย พยายามนอนให้เป็นเวลามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขกับชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อืมใน part ของพลอยพอเราเจอเหตุการณ์นี้เราต้องเรียงลำดับการ ไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองยังไงหมายถึงต้องปรับยังไงบ้างเพื่อให้มันกลับมาสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมตอนนี้ยังเอาตรงๆนะมันยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าพลอยก็คิดว่า คิดแค่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เป็นวันที่ดีกว่าแล้วอะไรเงี้ยถ้าวันนี้พลอยหัวเราะได้ยิ้มได้พลอยก็มีความสุขแล้วแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็คือ ถามว่าปรับไหม ปรับแต่คงไม่ได้เปลี่ยนและให้มันฝืนตัวเอง คือพลอยก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรกินดีนอนดี <laughs> ออกกำลังกายหันมาดูแลสุขภาพนั่งสมาธิทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรเงี้ยคืออะไรที่มีประโยชน์อะไรที่ดีพลอยตอนนี้แบบพลอย
อืม
take หมดเลยเพราะอยากให้ตัวเองแบบ
อืม
กลับมาแข็งแรงในทุกๆเรื่องทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
อืม
ในช่วงที่ยากลำบากในเวลานั้นนะคะเพื่อนๆหรือว่าคนรอบตัวยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออะไรพี่พลอยบ้างคะ
อืมพลอยเป็นคนที่แย่มากเลยก็แบบตอนที่ ช่วงที่แย่ๆพลอยเก็บตัวไง
อืม
พลอยดันเก็บตัวแล้วก็แบบเหมือนแบบขังตัวเองไว้ในห้องไม่พูดอะไรเงี้ยเหมือนเก็บเก็บตัวเองอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยจนมันอยู่ในในจุดที่ว่าไม่ได้ละเสียอาการแล้ว อ่ะพอเสียอาการก็ก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบ อย่างที่อย่างที่ตามข่าวก็ไปอยู่โรงพยาบาลแบบจิตเวชอยู่พักหนึ่งอะไรเงี้ยแบบห้าวันหกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ กินยาอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย work แล้วทำยังไงดีลองเปลี่ยนเปลี่ยนหมอ เปลี่ยนหมอก็รับยาใหม่ทีนี้ก็รับยาไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ไม่อยากติดยา
อืมอืม
เพราะว่าทานยามาเป็นเวลานานแล้วค่อนข้างเป็นแบบปีกว่าแล้วเรารู้สึกว่าพลอยแบบ มันพลอยพลอยเริ่ม จำใครไม่ได้ เริ่ม เหมือนเบลออะไรเงี้ยสมองมันไม่ฟังก์ชันไม่มีความมั่นใจแล้วเริ่มหวาดระแวงผวามันมีแบบหลากหลายอาการมากค่ะแล้วก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยพลอยเลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วล่ะฉันต้องฮึบแล้วฉันต้องฮึบเพื่อตัวเองแล้วคราวนี้แบบ ลองฮึบด้วยตัวเองก็คือแบบ หันมานั่งสมาธิ
อืม
แล้วก็อ่านหนังสือ ดูแลตัวเองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆเอ่อขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆที่เรารักหรือคนที่เราแบบ ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบช่วยแบบช่วยเราให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไอเหตุการณ์ที่ต้องขังตัวเองแล้วต้องไปโรงพยาบาลจิตเวชมันเกิดในช่วงเวลาไหนครับ
ช่วงเวลา เอ่อจริงๆมันหนักจริงๆก็รับยามาตลอดนะคะหลังจากที่มันเกิดอะไรเงี้ยมันเซนซิทีฟมากแต่ว่าช่วงไปหาหมอจิตอยู่โรงพยาบาลก็เอ่อ ก่อนช่วงมีนาเมษา ช่วงมีนาเมษาใช่ปีนี้ปีนี้
ปีนี้
ปีนี้ใช่ ก็ก็ไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าเจอพลอยที่เซ็นทรัลเวิลด์
เจอช่วงช่วงนั้นแหละ
ช่วงนั้นที่ที่ที่นอนไม่พอที่
ช่วงนั้นแหละ ช่วงนั้นแหละ
ที่พี่นุ่นอยู่ด้วยตลอดเวลา
ใช่ใช่ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละช่วงนั้นหนักอะไรเงี้ยอืม
อืมอืม ป้าถามหน่อยตอนที่อยู่ในห้องอะครับขออนุญาตถาม มันคิดอะไรหรือว่ามันถามตัวเองหรือว่ามันมีอะไรทำไมเราถึงไม่อยากไปเจอคนนี้เรามีคิดอะไรอยู่ในหัว
คือพลอยว่าณจุดนั้นเนี่ยพลอย จมดิ่งอยู่กับความทุกข์ของตัวเองมากเกินไปแล้วก็ ไม่สามารถเอาตัวเองหลุดพ้นจากจากความทุกข์ได้เหมือนแบบมันวนลูปอยู่แต่ตรงนั้นนะคะแล้วก็จะพยายามออกก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้เราเหมือนแบบ Move on เป็นวงกลมอยู่อย่างนั้นน่ะพอจะพอจะแบบจะดีขึ้นก็อ่ะกลับไปคิดกลับไปเผชิญกลับไปอะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบเหมือนเราเดินหน้าไม่ได้
อืมอืมอืม
จัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วทีนี้ พอจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ไม่ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเราคิด
เสียงในหัววนอยู่คนเดียว
คิด คิดสิ่งในหัววนอยู่งั้นไม่จบไม่สิ้นคือหลับก็คิดนอนไม่หลับคือแบบถืออาการแบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยมัน
อืม
มันหยุดไม่ได้เหมือนเสียงในหัวมันดังตลอดเวลาอะไรเงี้ยจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยอย่างที่บอกคุณแม่ก็พาไปหาหมอ
อืม อืม อ่า
พาไปหาหมออะไรเงี้ย
อย่างเวลาคนเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยหลายคนจะต้องถามตัวเองว่าทำไมจะต้องเป็นฉันเรามีคำถามนี้ในหัวไหม
ก็ มีคำถามนี้เหมือนกันค่ะแต่ว่าพลอยก็เชื่อว่าหลายคนคง คงมีประสบการณ์คล้ายๆพลอยคงมีชีวิตที่ ที่แบบเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไรเงี้ยแล้ว พลอยว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆอะเชื่อว่าหลายคนก็คงประสบเหมือนเราแต่ว่า
อืม
จะทำยังไงดีที่ว่าเราจะเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้เอาเอาตัวเองมาให้เข้มแข็งให้ได้ของพลอยก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพลอยอาจจะเดินทางช้ากว่าคนอื่นนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนเขาแบบหายเร็วแต่พลอยใช้เวลาแบบนานมากกว่าจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยพร้อมแล้วก็เลยคิดว่าเออพร้อมที่จะออกมาพูดตรงนี้เพื่อแบบ ให้อยากให้ทุกคนแบบหันมาดูแลตัวเองหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆ
ณเวลานั้น
อืม
ตอนนี้ยัง ตอนตอนนี้ยังต้องมีปรึกษาคุณหมอเรื่องของสุขภาพใจอยู่ด้วยไหมคะพี่
อืมตอนนี้คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปพบหมอแต่ว่าพอนี้พอตอนพยเน้นเรื่องอ่านหนังสืออะค่ะ
ค่ะ
พลอยชอบอ่านหนังสือแล้วก็เพื่อนๆเอาหนังสือดีมาให้อ่านแล้วก็มีการ พลอยชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบว่า แบบดูนักพูดดูอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบเหมือนแบบฮีลใจตัวเองตอนนี้ก็มีการคุยกับน้องเขื่อนด้วยอยากจะไปหาน้องเขื่อน
เปลี่ยนอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ น้องเขื่อนดนัยตอนนี้อ่านหนังสือของน้องเขื่อนอยู่ด้วยค่ะก็
เออ
น้องเขื่อนก็บอกพร้อมเมื่อไหร่มานะอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็แบบรู้สึกว่าเอออยากจะไปนั่งคุยอะไรเงี้ยปรับทุกข์กับน้องเขื่อนอยู่
อืม
พี่พอมีฟังเพลงไหมคะ
ค่ะ
เพลงใช้เพลงในการ
ก็จะเป็นแบบเป็นแบบ sound healing ทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะฟังอะไรเงี้ยก็ดีค่ะก็ดีขึ้นบางวันก็มีอาการบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่ดีมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยถ้า สมมติว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่ดีเราก็แค่ยอมรับความจริงไปว่าเรารู้สึกไม่ดีอยู่นะแต่เดี๋ยวอีกสี่วิข้างหน้าเนี่ยเราจะค่อยๆเสียใจน้อยลงแล้วนะเราจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยก็คือพยายามแบบ
เออ แสดงว่ารู้ตัวเองมากขึ้น
บอกตัวเอง ให้พยายามรู้ตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยพลอยมองว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องธรรมชาติมากอะค่ะเพราะเราเป็นมนุษย์มันเป็นธรรมดาที่เราต้องมีความรู้สึก มีความมีความทุกข์มีความเสียใจหรืออะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเอาตัวเองออกจุดนี้ให้เร็วที่สุดได้แค่ไหนเท่านั้นเอง
อืม
ขออนุญาตครับพี่พลอยความรักในครอบครัวความรักกับคนรอบข้างมันช่วยเหลือ เราเยียวยาเรายังไงบ้างครับ
เยียวยาเรายังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วมันช่วยเยอะเลยนะคะแบบว่าความรักความรักล้าจากคนรอบข้างกำลังใจจากทุกๆคนอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่สามารถเยียวยาทำให้เราแบบว่าเดินหน้าไปต่อได้แล้วก็เอ่อกำลังใจเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าพลอยคิดว่า ตัวพลอยเนี่ยพลอยโชคดีมากด้วยความที่ว่าพลอยมีกำลังใจจากครอบครัวยังไม่พอมีกำลังใจจากคนเพื่อนเพื่อนในเพื่อนเพื่อนในอาชีพการงานวงการจากแฟนคลับจากอะไรพลอยรู้สึกว่ากำลังใจของพลอยเยอะมากเมื่อเทียบกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วก็
อืม อืม
เอ่อรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะมีแรงสู้อีกครั้งหนึ่ง
อืมอืมเพราะรู้สึกว่ากำลังใจที่คนรอบข้างแฟนคลับเขาส่งมาให้เราเป็นก้อนใหญ่มากเพราะเขาเออเพราะเขารู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องเจอแต่อะไรที่หนัก
มันก้อนใหญ่มากจริง
อืม
ๆซึ่งถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเขาอาจจะไม่ได้มาทีเดียวแต่เรามาพร้อมกันโดยที่
ค่ะ
เออบางคนเขาหาทางออกไม่ได้แต่พลอยก็ยังแบบอืม
ใช่ <laughs> ก็แย่อยู่เหมือนกันไปพักหนึ่งนะแต่ว่าอืมเอาเป็นว่ามันก็ค่อนข้างสาหัสสำหรับพลอยแต่ตอนนี้พลอยผ่านมาได้แล้วก็ถือว่าณวันนี้พลอยโชคดีมากๆที่พลอยแบบ พลอยเริ่มยิ้มได้บ้างพลอยเริ่มแบบหาความสุขให้กับตัวเองได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะไม่รู้จะพูดยังไงคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะแบบ
เออ เออ
จะแย่แล้วว่าจะจะจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่เนิ่นนานพอสมควรที่เราอยู่ในสภาวะความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออ อ่าแต่วันนี้กลับมาแล้วเราได้บอกคนที่ชื่อเฌอมาลย์ว่ายังไงบ้างว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงต่อไป ในมุมมองนะวันนี้หรือว่า ยังไง
ก็ เคยบอกตัวเองว่า ให้ใจดีกับหัวใจตัวเองหน่อยแล้วก็รักตัวเองให้มากๆเหมือนที่รักคนอื่น รักใครเคยรักใครมากแค่ไหนนะ ทำให้ตัวเองบ้างได้ไหม ใช่ <laughs> เงียบเลย
โอเค
<laughs> เงียบเลย
เอออ่าโอเคก็ขอบคุณ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออคือพอพอ
เดี๋ยวขอ น้ำหน่อย